ไก่ต้มน้ำปลา เป็นอาหารง่ายๆนะครับอาหารบ้านๆ FC ขอมานะครับ มาดูวิธีทำกันเลย น้ำเดือดแล้ว ใส่เกลือ1ช้อนชา ผงปรุงรส1ช้อนชา น้ำตาลโตนด1ช้อนโต๊ะ ซุปไก่1ก้อน ซอสปรุงรส3ช้อนโต๊ะ1 2 3ซอสหอยนางรม3ช้อนโต๊ะ1 2 3น้ำปลา พระเอกของงานนะครับ5ช้อนโต๊ะ1 2 3 4 5ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี กระเทียมจีนทุบ ลงไปเลย ไก่ต้มน้ำปลาของผมนี่ใช้ไก่บ้านนะครับไก่บ้านตัวนี้กิโลครึ่ง น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ผมจะนำไก่ลงไปต้มนะครับ ต้มด้วยไฟอ่อนนะครับ1ชั่วโมง ลงไปเลย ปิดฝาเลย โอ้โห กลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้มไก่ ครบ1ชั่วโมงแล้ว จะนำเสิร์ฟแล้วนะครับ มาทำน้ำจิ้มกัน พริกจินดา ประมาณ20 เม็ดนะครับใส่ลงไปเลย กระเทียมจีน12 กลีบใส่ลงไปเลย พริกกระเทียมโขลก พริกกระเทียมโขลกแล้ว ผงปรุงรส1ช้อนชาใส่ลงไปเลย น้ำกระเทียมดอง2ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย ใช้น้ำเชื่อมนะครับจะได้ละลายง่ายๆนะครับ2 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน มะนาวใช้ลูกครึ่งนะครับ น้ำจิ้มเนี่ยออกเปรี้ยวๆ หวานๆเค็มๆอร่อยแน่นอน คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะครับน้ำจิ้มของผม ไก่ต้มน้ำปลาของผมพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันสวยงามกลิ่นหอม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ